Been defeated.
พลังมังกรไอริ เออ อยากให้เฉยๆ ไม่มีอะไรหรอกนะ นั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง ยับไปซะ
ก็สวัสดี main ป่า carry main mage fighter support main creep main คองอะไรทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วช่อง หนึ่งห้าหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะเล่น main อะไรสุดท้ายคุณก็เล่น rov เหมือนกัน มาสำหรับวันนี้ก็จะเป็นทางด้านฮีโร่อย่าง Aoi จัง บอกเลยว่าตัวนี้แต่โดน nerf มากระแสเขาก็เบาลงนิดหน่อยนะ แต่ไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่นะครับ ตัวยังคงเก่งอยู่เหมือนเดิมนะครับ ใครจะเล่นผมก็เอาไปเลย หนึ่ง นิ้วโป้ง และ สอง นิ้วโป้งเอาไปเลย แต่ว่าติดที่ตัวมันจะเล่นยากหน่อยๆ ไม่หน่อยอ่ะผมว่ายากอยู่นะ Aoi เนี่ย คือส่วนตัวผมเองนะครับ ถ้าเอาไปเล่นใน rank สูงๆเลยอ่ะผมไม่มั่นใจ <laughs> เออพูดแค่นี้ รู้สึกว่าตัวเองก็เล่น rov มานานนะ แต่ก็
จะได้เห็นว่ากรงเล็บของ
มันรู้สึกไม่มั่นใจอ่ะ ถ้าให้เลือกเล่นยอมเล่นคีร่าดีกว่านะครับ ตัวนี้แบบโอ้โหต้องฝึกนานมาก เอ้ยเออวันนี้ก็อัปเดต patch ใหม่มานะครับ สังเกตแผนที่ดู คือมีอะไรแปลกตาไหมพุ่มหญ้ามีสามแฉกหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ map กว้างขึ้นนั่นเองนะ คือเดินสะดวกเลยอะ่ะ อืม เดินไม่ติดหงติดหินแน่นอน เว้นแต่จะหลับตาเดินนะ <laughs> ไม่รู้ว่าที่ปรับมาแบบนี้มีเจตนาแฝงจะทำให้ตัวอะไรเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่า หรือผมผมอาจจะคิดไปเองก็ได้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ มันจะทำให้ตัวอะไรวิ่งง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับ ที่มันลากอะไรมาด้วยตอนวิ่งเนี่ย อืม ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้นะครับ โอเคมา เรามาโฟกัสของเราดีกว่า ตอนนี้เราก็เป็นไทยเรียบร้อยนะครับ ฟาร์มเสร็จ มีเลนกลางให้มาแท็กก็นิดหน่อยนะ เอาหมด เอาหมด
เฉยๆ ไม่มีอะไรหรอกนะ
เหลือตัวหนึ่งเออผมปล่อยไปเลยแล้วกันนะครับ มังกรจะเกิดแล้ว ผมรีบไปเติมเพื่อนที่เลนล่างดีกว่า โอ้แต่ว่าเลนบนเหมือนจะโดนคีร่าปิดนะเลียวมะ ตรงนี้เหลี่ยมดีนะครับ ไป โบโอเคแล้วติฉีกออกมาได้สวย แลกกันไปนะครับ เราได้ล่างเขาได้บน แล้วต่อที่ Abyssal Dragon ตรงนี้ เพื่อนมาช่วยหน่อย ผมไม่มี ulti จุกออกด้วยนะ แต่มี skill สองอยู่ แต่ดูทรงเหมือนทีมเขาก็ไม่ได้อยากจะได้นะ เพราะเขาได้ dark ไปแล้ว โอเคครับ แยกย้ายกลับไปฟาร์ม หลังจากที่ฟาร์มเสร็จก็เหมือนเดิมนะครับ แวะมาแท็ก creep เลน ตรงนี้เพื่อนเราเขาไม่ได้มารับนะ เรารับเต็มเลย คุ้มจัด แต่เพื่อนก็จะไม่ได้มันนี่ โอ้โห แล้วไม่ตายเลย เออล่อตรงนี้ผมปล่อยเพื่อนเล่นไปแล้วกันนะโผล่มา โอ้โห skill หนีเยอะเนาะ โอ้เพื่อนผมไม่ไหวกับเออล่อว่ะ ต้องมาช่วยปิดแล้วนะครับ คิดว่าจะไหวไง เราก็เลยไปเอาตัวหน้า โอเค ตรงนี้เก็บเออร์เล่าได้ เออร์เล่าเหรอ ได้ buff มาใช่ไหมเห็นเขาว่า เออก็ไม่ได้อ่านลงลึกนะครับว่ามันได้ buff อะไรมา แต่ดูทรงตานี้แล้วก็ปลอดภัยไปก่อนนะ ตัวที่ได้ buff มามักจะน่ากลัวเสมอมั้ง โอเค ตอนนี้สี่นาทีนะครับ ป้อมล่างไม่มีเกราะแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่มีคน งั้นแยกย้ายดีกว่าเพื่อน โอเคครับ หลังจากที่ฟาร์มเสร็จรอบที่สามร้อยห้าสิบ มาอยู่กันที่เลนกลางอีกแล้ว แต่ว่าเหมือนจะเจาะไม่น่าได้นะ ทีมเขาก็น่าจะเคลียร์ wave ได้เหมือนเดิม ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย skill หนึ่งไม่พร้อมนะครับ โอเคไม่เป็นไร มาเอาตรงนี้แหละ โอ้โห แล้ว dark map โอเคได้อยู่ แต่ว่าเรียบร้อยครับ คีร่าโดดฟรี โอเคไม่รอด ต้นไม้หนีเถอะ โอเคสวยครับ ตอนนี้เราก็โยกย้ายสายสะโพกมาอยู่ที่เลนบนนะครับ อยากจะได้ป้อมมากๆแต่ว่าเหมือนคีร่าจะมากัน ตัวเดียวไหวแล้ว โอเค ก็คือใช้ skill ต่อหน้าผมอย่างนี้เลยเหรอ ต่อหน้าผมกับแรดอย่างนี้เลยเหรอ ก็คือเท่ากับหมดนะครับ ถ้าเขาใช้ถอยหลังก็จะพอเข้าใจแหละ แต่เขาใช้แล้วใส่มาหน้าป้อมอย่างนี้ก็โดนผมกับแรดอยู่นะ <laughs> จริงๆ โอเคครับ ไปต่อที่เลนบน โห มีเจ้าที่มากันว่ะ ผมหวดกับเออร์เล่าหนึ่งหนึ่ง เดาว่าไม่น่าวะน่าจะยากอยู่อะเออ งั้นไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ เออร์เล่านี่มันมีดูดเลือดเนาะ อ้อยมัน มันแพ้พวกตัวแบบเนี้ย ลิปโป้ แพ้ fighter อะเออ ยิ่งมี skill ดูดเลือดนี่ก็ไม่ต้องคุยกันเลยนะครับ อ้อยไม่ชอบ แต่ว่าถ้าเลนกลางโดดแบบนี้ skill ใส่แบบนี้ มาต้องได้สักตัวนะ อือหือ อะไรวะเนี่ยไม่ได้ใครเลย โอเค ตรงนี้เอาลิเลียปลอบใจไปก่อนนะครับ แล้วคนอย่างผมมันไม่มีถอยไงเพื่อน ฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อน ไว้หน่อย ไว้หน่อย อือหือ ผมรีบไปเองแหละ โทษที โทษที มาหลอดนี่มันทำผมเสียทรงหลายรอบแล้วนะ เฮ้ย จะหนีเหรอ จะหนี จะหนีการจับกุมเหรอเพื่อน เอาไปก่อน โอเค เรียบร้อยครับ ตามให้ไม่มีหาย เดี๋ยวแวะมาเอา buff ฟ้าแป๊บนึงนะ ปล่อยเพื่อนเคลียร์เลนไป พยายามแบ่งๆกระจายหน้าที่กันไปนะครับ อย่าไปกระจุกเลนใดเลนหนึ่งนะ เกมมันจะได้เดินไปข้างหน้านะครับ โอเค ลิเลียเลนบน เลนล่างสาม มา อย่างมากก็แค่สองตัวเว้ยเลนบนน่ะ ไปครับตรงนี้ โอเค ได้ลิเลียสับหมา ฮึบ ฟึบ อื้อหือ โหนสั้น โอ้โห ลนนะครับ ช็อตลน โอ้โห ไอ้นี่ก็พิ้วเหลือเกิน โอเค แต่ได้อยู่ ผมว่ามัน มันก็ ก็ดิ้น ดิ้นสุดอยู่นะลิเลีย แต่ว่าผมเองก็โคตรลก จริงๆ ถ้านิ่งกว่านี้หน่อยน่าจะไม่ได้มีอะไรนะครับ ช็อตเมื่อกี้
ขนมนี่สำหรับไอริ
เออ skill มั่วซั่วตัวเหลงหมด
อยากให้เฉยๆไม่มีอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what are you doing เออเล่า เออเล่า โอ้โห มาเอาต่อหน้าแบบนี้ มันจะไปเหลือซอส เอาหมดครับ แรดระวัง เฮ้ย เดินงั้นเลยเหรอ นั่นไง โอเค แต่แรดรอดอยู่นะครับ ตรงนี้เอาให้ แรดรอดผมตายอ่ะ โคตรมั่ว เฮ้ยได้เพื่อน จังหวะนี้ลูกพี่เรือม้าผมเอาเพโอ้โหแต่ว่าโดนลิเลียจังคุมกำเนิด ไม่เป็นไรครับไอตัวนี้มันน่ารำคาญเป็นชีวิตของมันอยู่ละ เอาละกลายมาเป็นทีมผมโดนนี่ซะงั้นโดนเสิร์ฟซะงั้นเล่นเกมรับเฉย แต่มันก็ไม่ได้นำมาตั้งนานแล้วนะเว้ย
ไม่ว่ายังไง
<laughs> เออตอนนี้มันออกแนวทรงๆนะแต่ตอนนี้ไม่ไม่ใช่ละตอนนี้กลายเป็นผมรับแบบเต็มระบบละ เฮ้ยเอ็งก็พูดเกินไปต้นไม้อยากได้อะไรผัดกะเพราปุ๋ยเปล่าฮะเดี๋ยวซื้อมาฝาก เออโหกำลังใจมาว่ะเพื่อนชมแบบนี้ เออต้องเห็นใจหรอกเจอชินละ ไม่ตายก็พอขอแค่ไม่ตายอ่ะขอแค่นั้นแหละ
ฮาจิเหรอ
ใครตายตอนนี้ผมโกรธจริงนะ
เจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไร
อีกหนึ่งนาทีก๊อตจะเกิดนะครับ ช็อตจะพลิกไม่พลิกเนี่ยผมจะผมว่าตรงนี้มันมีส่วนสำคัญมากเลยนะตายก่อนก๊อตเกิดหนึ่งนาทีเนี่ย คือเป็นอะไรที่ไม่ดีเลยครับนี่ไงนี่ไงมัวแต่ดูคนอื่น อุ้ย เสียวไส้ เอาแล้วไงลูกพี่เรียวมะคู่หูคู่ฮานะครับกับคีร่าจัง โอเคไม่น่าจะได้แล้วอย่างนี้อ่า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 โอ้โห เสียววาร์ป ถ้าถ้าผมช้ากว่านี้น่าจะโดนปากจริงๆเฮ้ยแล้วเหมือนเพื่อนเราจะมีประเด็นอ่ามาดีมาดี และนี่ผมชนะไฟท์ว่ะตอนนี้ก็สิบสี่นาทีห้าสิบหกวินาทีบอกเลยว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราน่าจะได้ God Slayer ไปนะครับโบบะโบบะอื้อ โอ้โหแล้วผมคิดอะไรอยู่โหนใส่นะครับไม่โหนออกมาดิ โอเคแต่ได้แรกอยู่ เอาเอาเอาเออ ที่ผมเอ็ดว่ะแต่ว่าจริงๆไม่ดีนะครับแล้วเอาก่อนโอเคมาล้าเฉย <laughs> เออจริงๆเอา dark น่าจะ work กว่าช็อตเมื่อกี้แต่ไม่เป็นไรแล้วก็แล้วไปครับ จะเล่นต่อไหมอ่ะอุ๊ยอุ๊ยสลับหมาสลับหมาโอเค เอ้ยแล้วหมาแถวบ้านผมมันเห่าอะไรวะ ลิเลียตายมันเลยเห่าวะวะ <laughs> ไม่น่าเกี่ยว เอาไงจะขึ้นหรือจะ dark ถ้าจะให้ชัวร์ผมเชียร์ dark นะ ต่อให้เขาเหลือสองคนผมว่าเขาก็กันได้อะตัวมันกันได้อยู่นะครับ อีกอย่างเราไม่มี carry ตีบ้านด้วยเอาชัวร์ไป ตอนนี้เปิด God Slayer แล้วนะครับแต่ว่าทีมเขาก็น่าจะวุ่นๆกับการกัน creep ไม่น่าจะมาขัดขวางเราได้โอเคเรียบร้อยครับเก็บ God Slayer มาได้ อ่ะรีเลือดพร้อมลุยตรงนี้เออร์ล่อเหมือนเขาจะมาแยกดัน creep นะแต่ว่าเหมือนทีมผมก็จะมาปิด หนีไม่รอดหรอกไอ้น้องโบ โอเคไปต่อครับตรงนี้เรายังได้ไปต่อโอ้มาลอดมันดูดเวอร์จัด มามาสับเคียวมาเฮ้ยเฮ้ยอือหือเอาเข้าให้แล้ว ช็อตนี้ใครเห็นก็ว่าตายนะครับ ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆเคียวม่วง โหสุดยอดเลยลูกพ่อ เกือบแห้งละอ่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 ะ แลดโดนว่ะ แต่ผมบอกเลยว่าลิเลียตัวเดียวไม่น่าจะต้านทานเรา สองสามคนตรงนี้ได้อะเออ ไป อะไรครับ ไม่กดล็อกชิลด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเพื่อนผมได้ผมคำนวณมาหมดแล้วต่อให้ผมตายเพื่อนผมก็เอาหมด โอเคสวยเพื่อน fight สุดท้ายไม่ต้องอะไรเยอะนะครับคองเคิงไม่ต้องเดินมันม่วงไม่ต้องมา โอเค victory ว่ะนึกว่าจะแพ้ซะแล้วนะครับ เหมือนจะมีช็อตที่แบบเออเราโดนขึ้นบ้านนะ แต่ก็ยังกันบ้านแล้วก็สวนมาได้เนาะ อ่ะไปดูผลงานกันดีกว่า อันนี้เป็นคอมสองว่ะ คอมสองช่วงนี้ก็ปีศาจจะเยอะหน่อยนะครับเพิ่งรีมาวันแรก โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วจ้า